สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพียงน้องครับผม สวัสดีตอนเช้า โอ้โห ธรรมดาครับผม เดือนตุลานี้ บ้านผมก็จะหาใส่ กบครับ คือว่าเอาแย่ไปใส่กบใส่อะไร ปีนี้หากินยากครับผม แต่สระหลังบ้านผมนี่มันเคยมีทุกปีนะครับ กบ จะมาครับสี่ตัวห้าตัวครับ พอดักได้กินนะครับผม วันนี้ก็นึกอยากกินแกงกบครับ เมื่อวานเลยมาใส่แย่ไปสองลูก ไปหาปลาหมอมาได้ สิบกว่าตัวครับเลยใส่แอบไปสองลูกครับผม เดี๋ยวลองมาดูครับ ปีนี้กบหลังบ้าน ทุกปีเคยมีครับ ปีนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นึกอยากกินแกงกบครับ ไปครับ ถ้าได้วันนี้ก็จะไปแกงกินเลยครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็สงสัยก็อดครับผม เพราะปีปีงได้กินสักครั้งก็ยังดีครับผม ไปครับผม เดี๋ยวลองไปดูกัน ว่าวันนี้จะได้ไปทำกับข้าวกินตอนเช้าหรือเปล่าครับผม ไปครับ นี่ครับผม ก็เป็นสระหลังบ้านนะครับ กบมันจะมาอาศัยอยู่ ทุกปีครับผม พอฝนตกมาน้ำขึ้นสระมามันก็ จะมาเลยครับ สี่ตัวห้าตัวสองตัวสามตัวมาทุกปีครับ แต่ที่อื่นนี้ปีนี้หากินไม่ได้ครับ น้ำมันไม่ระบาด ก็เป็นสระหลังบ้านผมเองนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศอันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นบ้านพ่อตาแม่ยาย บ้านผมก็จะอยู่ช่วงโน้นครับ ช่วงโน้นนะครับผมบ้าน นี่ก็เป็นสระหลังบ้าน สระลูกไม่ใหญ่แล้วครับ พอน้ำเข้ามากบมันเคยมีครับ ผมเลยลงมาใส่แอบดู สองลูกครับผม นี่ครับนี่ลูกนึง โน่นลูกครับผม จะได้แกงกินหรือเปล่าครับผม อยากกินครับก็เลยลองมาดักดูเผื่อมันได้ เพราะข้างนอกมันหากินไม่ได้ด้วยครับผม เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เดี๋ยวลองยกดูลูกแรกก่อนครับ มันเคยมีทุกปีนะครับ ปีนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อยากกินด้วยครับ อ๋อ ได้ครับได้ตัวครับผม ตัวกำลังสวยครับ ลูกแรกกระตัวครับผม แหมลูกโน้นไม่รู้จะเป็นยังไงครับ เพราะทุกปีมันเคยมีครับ มีจริงๆครับผมนี่ครับ มาเลยครับ ลูกแรก เดี๋ยววางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวลองไปดูลูกโน้นกันครับ ดูลูกมุมโน้นครับ จะมีตัวหรือเปล่าครับ ไปครับ ครับผม เดี๋ยวไปเดินดูลูกโน้นครับ นะครับ พ่อตาแม่ยายกำลังคุยนะครับทำกับข้าวเช้าครับผม จิบกาแฟตอนเช้าๆครับพ่อตา ไปครับ เดี๋ยวลงไปดูลูกนี้ครับ พอได้แกงเลยครับตัวหนึ่ง ลูกนี้จะเป็นยังไงครับ
ยังเธอ
นี่ครับ ที่กอหญ้านะครับ
โอ้โอ้โอ้อย่าลุนไหม
ลองดูครับลองดู ลูกนี้เป็นยังไง อ้าวอยู่อีกครับ แหมลูกกระตัวครับผม กินปลาหมอหมดเลยครับ ตัวเท่ากันเลยครับผม โอ้ได้แกงแล้วครับผมได้กับข้าวเช้าแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปหามะเขือหากะเพราแกงกินกันเลยครับผมวันนี้ นึกอยากกินมาหลายวันเลยครับผม ไปครับผม นี่ครับผม สองตัวสวยๆครับ ได้กับข้าวเช้าแล้วครับ เดี๋ยวเก็บมะเขือสักหน่อยครับ มะเขือนี่ก็ พ่อตาปลูกไว้ครับผม นี่ครับเป็นบ้านพ่อตา นี่บ้านบ้านผมอยู่โน่นครับ เดี๋ยวเล่นมะเขือสักลูกสองลูกครับผม เอามะเขือไปแกงสักลูกสองลูกครับ วันนี้อาหารปากครับผมอยากกินพอดี ผักก็ปลูกไว้เองครับผมพ่อตาปลูกไว้ พอได้กินครับผมกับข้าวไม่ต้องซื้อเขาครับผมนี่ครับ ไปครับผมหากะเพราอีก กะเพรายอดงามๆครับผม กะเพราสักหน่อยครับ นะครับผมมาแกงกบกินข้าวเช้ากันครับผม เหมียว กวนอะไรล่ะ เขาทำกับข้าวก่อน ทำครัวหลังบ้านครับ วิวก็ไม่สวยแล้วครับผมวิวธรรมชาติธรรมชาติของคนบ้านนอกครับผม นี่ครับกบสองตัว ได้กินแล้วครับเวลานึงครับผม ใส่พร้อมไปเลยครับผักเถอะใส่พร้อมกันเลย หยอดหยอดน้ำสักหน่อยครับ สองตัวก็ได้เวลาเลยครับผม กินกันทั้งครอบครัวนะครับ ไม่จะกินคนเดียว ชูรสสักหน่อยครับ น้ำปลาครับผม ปีนี้หากินยากครับผม จะเป็นปลาเป็นกบ หากินยากมาก พอมันแล้งน้ำระบาดไม่เยอะครับ กบที่อื่นก็ไปหาดักก็ไม่มีครับผม เพราะว่ามัน น้ำมันไม่ระบาดเท่าไหร่ ก็หลังบ้านนี่พอได้กิน ปีปีก็มาให้สี่ตัวห้าตัวพอได้ดักกินครับผม ครับแกงง่ายๆครับผม แกงกบกับมะเขือ หอมน่ากินเลยครับผม นานๆได้กินก็อร่อยนะครับแกงกบ โอ้ได้เต็มถ้วยครับ สองตัวครับใส่ผักหน่อยๆครับผักเอ็ม นี่ครับผม คอนถ้วยเลยครับผม ไปครับไปกินข้าวด้วยกันครับผม กับข้าวเช้าครับ ไปครับ มาครับผมกินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับกบเมื่อเช้าที่ดักมาสองตัวครับ ได้มาค่อนถ้วยครับ นี่ครับผมต้มปลาต้มปลาช่อนครับผมก็ไปปักมาคือละตัวสองตัวก็มาขังไว้ขังไว้กินครับ ปลาสดๆกบสดๆครับจากธรรมชาติครับผม กินข้าวด้วยกันครับข้าวเช้าครับ นึกอยากกินมานานครับกบ โอ้โหชื่นใจครับสดร้อน ครับ อร่อยดีจังครับผม มีตัวไข่ตัวครับผม ตัวไม่ไข่ ข้าวเช้าครับ อร่อยครับผม นี่เป็นต้มปลาครับต้มปลา ปลาก็เนื้อหวานครับ กินแกงกบผมครับนึก อยากกินมาหลายวะ ลองกินแกงกบก่อน พอหากินได้อยู่ครับกบหลังบ้านมันมีทุกปีครับแต่ที่อื่นมันไปหาแล้วไม่เจอครับมันมีมีกระโดดมีอะไรเลยน้ำมันไม่ระบาด ไปปักเบ็ดก็มีอยู่เส้นเดียวน้ำ เส้นอื่นก็ไม่มีเลย ปีนี้น้ำน้อยครับผมฝนไม่ค่อยตกแรง ไม่แม่อุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ อร่อยครับนานๆได้กิน ชื่นใจครับ ส่วนน้ำปลาหน่อยครับ สุดยอดครับ ถ้วยเดียวก็กินได้ครอบครัวมั้งครับ กินทั้งครอบครัวแล้วเวลานี้
อืม อืม
กินปลามากครับเดี๋ยวจะน้อยใจ ปลานี่กินบ่อยครับ กบนานๆได้กิน ก็สุดยอดเหมือนกันนะผมอร่อย อิ่มครับผมเป็นคนที่กินน้อยครับไม่กินเยอะ ท้องมันจุกไม่เยอะครับผมกินไม่เก่ง ครับแกงกบ ต้มปลาธรรมชาติครับผม ผักก็ปลูกเองครับผมพอได้อยู่ได้กินครับผมไม่ต้องไปซื้อเขา อร่อยมากครับผมนานๆได้กินที ครับผม วันนี้ก็หากบมาแกงกินก็ได้สมใจครับผมสมใจปากเลย ปีนึงได้กินผมก็ถือว่าสุดยอดเลยครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้นะครับผมก่อนจบก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมวันนี้ต้องลาไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ